วันนี้จะพูดถึง 12 เคล็ดลับที่อยากจะพาทั้งนักกีฬา ทั้งโค้ชทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่กำลัง สนับสนุนลูกของตัวเองเล่นกีฬา แต่เกิดภาวะเครียดกังวล ไปหมดเลย กับทุกๆสถานการณ์กับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน วันนี้จะพาไปออกจากวงเวียนแห่งความเครียดหรือความกังวล มันมีอยู่2อย่างนะความเครียดคือมันมาจากสิ่งที่มัน เกิดขึ้นผ่านไปแล้วในอดีตแต่มันก็ยังทำให้เราจำได้แล้วเราก็หยิบ มาคิดถึงความล้มเหลวถึงความเสียใจถึงความผิดพลาดที่ผ่านมามันก็เลยยึดติดทำให้เราเครียด ร่างกายเราก็แย่จิตใจเราก็แย่หรือความกังวล ถูกต้องไหมกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันก็คิดถึงอนาคตจนลืมมองว่าเอ๊ะปัจจุบันเรากำลังฟังคลิปของ drvow Sport Expert หรือเรากำลังทำอะไรอยู่ถ้าเรามัวแต่ไป มองอนาคต จนลืมมองปัจจุบันเราก็จะมีแต่ความกังวลแต่วันนี้ จะพา หาทางออกจากวงเวียนชีวิตแห่งความเครียดง่ายๆเลย12 เคล็ดลับ ลองเอาไปทำแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็ทำอยู่แล้วแต่ก็ลองฟังไป 1. คุณลองออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายในตอนเช้าบางคนชอบเล่นโยคะถูกต้องไหมบางคนก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบนที่นอนหรือบางคนชอบเดินออกกำลังกายตามหมู่บ้านหรือสวนสาธารณะคุณทำไหมถ้าทำไปต่อข้อที่2คุยกับคนที่คุณคุยแล้วสบายใจ จะรู้ได้อย่างไรคุยแล้วสบายใจคุยแล้วมันรู้สึกมีรอยยิ้มไหมคุยแล้วอยากคุยต่อรู้สึกที่จะแบบเฮ้ยรู้สึกมีทางออกถ้ามีคุณ ก็คุยต่อถ้าไม่มีคุณลองหาคนนั้นนะคะถ้าไม่มีข้อที่2เราไปข้อที่3คือเปลี่ยนบรรยากาศรอบข้างบางคนนะอยู่บ้านอุดอู้อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแต่คุณก็ต้องยกตัวเองออกมาหาสภาพแวดล้อมที่ใช่บางคนชอบร้านกาแฟบางคนชอบไปฟังเพลงที่สวนสาธารณะคือเสียบหูฟังหรือบางคนชอบไปเดินห้างแล้วแต่ความชอบคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศโดยยกตัวเองไปสู่บรรยากาศนั้นๆอย่า รอว่าบรรยากาศจะต้องเปลี่ยนในที่ที่เราอยู่เองดังนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับตัวเองข้อที่4คือ อ่านหนังสือที่ชอบอาจจะชอบแรงบันดาลใจอาจจะชอบการ์ตูนหรืออาจจะชอบนิยาย ทำไปเลยค่ะวันละ15นาทีหรืออาจจะหน้าวันละ3 4 5หน้าทำไปทุกๆวัน มันจะทำให้คุณเปลี่ยนโฟกัสข้อที่5หายใจช้าๆนั่นเรากำลังจะบอกว่าคุณลองฝึกสมาธิ บางครั้งวันละ1นาทีถือว่าเราได้เริ่ม สักเดือนผ่านไปเพิ่มเป็นวันละ3นาที5นาที7นาที10นาที กำหนดลมหายใจ ลองฝึกดูว่าหายใจเข้าเราอาจจะนับ4หายใจออกนับ8 เราสามารถฝึกลมหายใจช้าๆเพื่อที่จะเรียกสติกลับมาไม่ให้เกิดความเครียดและความกังวล อันที่ 6 เพื่อนๆชอบแน่คือออกไปเที่ยวซะไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับครอบครัวในสถานที่ที่ใช่เช่นกันขยับกายออกกำลังกายคือข้อที่7เนาะก็คืออาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายบ้างเมื่อกี้เรายืดเส้นยืดสายก่อนนอนละอันนี้เป็นกิจลักษณะเลยอาจจะไปฟิตเนสก็ได้หรือไปวิ่งกับเพื่อนหรือไปวิ่งมาราธอนตามที่คุณชอบเลยหา activity ที่ใช่อันที่8คืออาจจะเล่นดนตรีก็ได้สิ่งที่เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือการฟังเพลงคือกิจกรรมที่คุณสามารถเลือกตามความชอบของตัวเองอันนี้ก็ยกตัวอย่างข้อที่9คือ กอดตัวเองเคยไหมคะ เราอะสามารถกอดคนอื่นเนาะยกเว้นที่จะการดูแลและใส่ใจตัวเองเนี่ยน้อยมากคุณเคยกอดตัวเองไหม คุณลองกอดนะคะกอดแล้ว อยู่กับตัวเองนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากรู้สึกดีมากลองเริ่มไปข้อที่10ทุกๆเช้ายิ้มและหัวเราะใครจะว่าบ้าช่างเขาแต่เรามีสุขภาพจิตที่ดียิ้มวันละสัก5นาทีครั้งหนึ่งใช้เวลา1นาทีก็ได้ค่ะวันละ5ครั้งครั้งละ1นาทีคุณก็จะทำเป็นกิจวัตรจะเครียดจะอะไรฉันจะยิ้มไม่มีใครขัดขวางได้แล้วก็ลองเอาไปฝึกดูแล้วก็ข้อ11นะคะก็คืออาจจะตอนนี้ใครไม่ชอบอ่านหนังสืออาจจะชอบฟังพอดแคสต์สาระดีๆหรือฟัง YouTube ดีๆที่สามารถที่จะทำให้คุณบันเทิงใจมีสุขภาพกายและสุขภาพใจดีความเครียดของคุณลดลงแน่ข้อ12เชื่อว่าเพื่อนๆชอบกันอยู่แล้วแน่นอนคือ เราไม่รู้จะไปคุยกับใครคนก็ไม่ชอบคุยลองคุยกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวหรือ สัตว์เลี้ยงอะไรที่คุณชื่นชอบคุณจะรู้สึกว่า เราได้ปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินก็คือพลังงานความเครียดได้กับเพื่อนที่เป็นสัตว์เลี้ยงนึกออกไหมมันก็ยังดีเขาไม่มีการโต้ตอบกับเราใช่ไหมคะเราก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยฉันเป็นอิสระเพื่อนๆลองเอา12เคล็ดลับตัวนี้นะคะไปนำพาตัวเองออกจากความเครียดไม่อย่างใดอย่างหนึ่งว่ามันสำเร็จแน่ขอให้คนที่ฟังคลิปนี้เอาเคล็ดลับไปลองทำแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแน่นอน ฝากแชร์และกดไลค์คลิปนี้ไปสู่วงกว้างด้วยขอบคุณมากค่ะ